สวัสดีค่ะ คุณเซเว่น
สวัสดีครับ
Today can I see your home? Can you show your home for me?
You go.
Okay, let's go. ตอนนี้เราจะมาดูบ้านฝรั่งนะคะ ที่นอร์เวย์ค่ะ บ้านอ่าคุณเซเว่นค่ะ อยู่ที่นอร์เวย์ เราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่ง ฝรั่งเขาอยู่กันยังไงอะไรยังไง ตามมาดูเลยค่ะ อันนี้ข้างบ้านนะคะ จะพาไปดูข้างล่างก่อน จะพาไปดูอ่าที่เก็บของข้างล่างค่ะ Where we go now, Seven?
Yeah, I have one basement here, but uh, I just keep wood there and some stuff.
อ่า ฮะ อ่าฮะ
And uh, butcher steps here.
โอเค
See, uh,
ห้องที่ใช้เก็บของ
you see, I have snow mover,
อ่าฮะ
uh, motorbike, some stuff.
อือหืออันนี้เขาจะเก็บอ่า ตรงช่วงนี้เขาจะเก็บมอเตอร์ไซค์ เก็บที่กวาดหิมะ เราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้บ้านฝรั่งที่นอร์เวย์นะคะ แต่ตรงนี้คือห้องเก็บของชั้นล่างใต้บ้านค่ะ อ๋อ ทั้งหมดนี้คือที่เก็บของ What that?
This is machine for, for cutting grass.
อ๋อ อันนั้น คือที่ตัดหญ้า
This only in summertime. And I have some tools, you know.
อ่าฮะ
And uh, this is very important, this one.
ครับ
Freezer for food.
อ่า
And I want to take up, uh,
ตู้แช่แข็ง <laughs> อันนี้คือตู้แช่แข็ง
uh, yeah, and just keep some stuff here. My children have some stuff here too.
โอ้จะส่องให้ดูรอบๆนะคะ ว่าส่วนมากเซเว่นเขาก็จะเก็บของเก็บอาหารในห้องนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มองดูรอบๆกันเลย
Food, water.
มีทั้งอาหารและน้ำที่เก็บอยู่ใต้นี้ อันนี้คือใต้ถุนบ้านนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูข้างบนกันค่ะ
Welcome to my home.
เข้าไปดูข้างในกันค่ะ เซเว่นอนุญาตแล้วเข้าได้ นี่ เปิดประตูตรงนี้นะคะ มีลูกกุญแจ เปิดประตู เข้าไปในห้องแรก เราจะเจออะไร โอ้โห ข้าวของเยอะแยะเลย What this?
We need a lot of warm clothes in Norway.
อ่าฮะ
It's very cold.
อืม
And I have special shoes for walking on snow.
ต้องต้องมีไอ้เครื่องช่วยเวลาเดินกับหิมะนะคะ เวลาหิมะเยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าเขาสำหรับเวลาที่เรากลับมาจากข้างนอกนะคะ เราก็จะเก็บเราจะห้อยไว้ตรงนี้ค่ะ ห้องแรก first room
Yeah, I just keep some stuff, food and
อ๋อ
suitcase. My son used to sleep here when he come visit.
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้คือห้องลูกชายเขานะคะ เวลาลูกชายเขามานอน ตอนนี้ลูกชายเขาไม่อยู่ เราก็จะเก็บพวกข้าวของต่างๆไว้ตรงนี้ค่ะ Next yeah
Yes.
โอเคค่ะ เราเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ
Uh, สวัสดีครับ
เออ
This
อ่าฮะ What did room?
uh, my my daughter used to sleep here when she come visit or
อ๋อ ห้องลูกสาวเขาก็จะเก็บของเหมือนกันค่ะ จะเป็นห้องที่เก็บของเหมือนกัน อ่า thank you for this room ขอบคุณค่ะ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกันหนาว Next.
This is the big bedroom, master room.
ว้าว อันนี้ห้องนอนของโอกับเซเว่นค่ะ เออ สวยมากเลย
Yeah.
ขอบคุณค่ะ Next ค่ะ
Bathroom.
ห้องน้ำค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ห้องน้ำ ก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่ตรงนั้น ห้องน้ำไม่ใหญ่ค่ะ thank you
Uh, then we come to living room.
อ่า เป็นห้องนั่งเล่น Welcome to Seven Home
See, we have to make fire to keep warm in winter time.
อ่า เนี่ยค่ะ ต้องทำต้องอ่าก่อไฟหน้าหนาว ว้าว beautiful house นะนะคะโอเค อันนี้คือห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นก็จะไม่ใหญ่ โอกับเซเว่นก็จะชอบมานั่งเล่นกันอยู่ตรงนี้นะคะ มีรูปโอ มีรูปเซเว่น มีโซฟา What table for what there?
Here we sit and eat.
อ๋อ โต๊ะกินข้าวค่ะ มีรูปแต่งงานอยู่สองบาน เวลากินข้าวก็จะเห็นวิวข้างนอกบ้านไปด้วยนะคะ อันนี้คือประตูที่จะเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ What is room ที่รัก
Kitchen.
อ๋อ ห้องครัวค่ะ นี่คือห้องครัวนะคะ ต้องขอบพระคุณคุณเซเว่นมาก ๆ เลยที่มาเปิดบ้านให้เราดูวันนี้ อ่าบ้านฝรั่งนอร์เวย์ค่ะ หรือบ้านคุณเซเว่นนั่นเองค่ะ What you want to do today?
Today I want to make reindeer meat.
อื อวันนี้จะทำเนื้อกวางอีกแล้วค่ะ
See?
เดี๋ยวเรามาดูเมนูของคุณเซเว่นในคลิปต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้หนังสือนะคะ แล้วก็จะมีรูปโอทีวี ทีวีก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ หน้าต่างชมวิวค่ะ ตรงนี้แทนแทนนี่คืออะไร ตรงนี้คือ อ่า สวนผักของโอ <laughs> ปลูกตั้งแต่วันมาจนวันนี้จะสามเดือนอยู่แล้วผักก็ยังไม่โตค่ะ มีแต่ตายไปทุกวันทุกวัน <laughs> อันนี้ไฮไลท์ของงานคือแปลงผักค่ะของโอเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โอและเซเว่นที่จะทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอของโอค่ะ ขอบคุณค่ะ